ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะรับท่าน,นั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะต้องผ่อนคลาย สบายสบายแล้วก็ทำใจให้ใสใสให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจเนี่ยร่อนเกลีย่ยงจากอารมณ์ภายนอก ไม่ใจเก้งเกลี้ยงไม่ยึดมั่นหรือมั่นผูกพ,พันในคนในสัตว์ในสิ่งของในช่วงที่เรากำลังจะ,จะเจริญสมาธิภาวนานี่นะจ๊ะต้องทำระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันอะไรเลย ใจต้องใสใสงเกลี้ยงต้องผ่านคลายต้องสบายสบายพอละปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วเนี่ยใจเกลี้ยงแล้ว ก็ค่อยๆรวมใจมาหยุดน <favorite> ิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆยว่ในบริเวณกลางท้องศูนกลางกายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะสำคัญมากๆเลยที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นตำแหน่งที่หยุดแจงของเรา สำคัญมากทีเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านใจท่านมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้สร้างบารมีไปยาวนอนอย่างน้อยยี่สิบประสงค์ขแสนมหากรัปย่างกลางกระสีสิบประสงค์ขแสนมหากรัปยามากกระแปดสิบประสงค์ไขแสนมหากัป แต่สุดท้ายจุดที่บรรลุอนุตตรสัมมาสัมปธิยานเป็นประสัมมาสัมปธิจ้านั้นทุกพระองค์จะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้โดยใจหยุดนิ่งตรงนี้เองเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิตเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือจะกระดูกหนังทั้งมันถ้าไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมปทิญาณไม่ลุกจากที่พอใจไม่ติดอะไรเลยนะก่งเกลี้ยงไม่มีห่วงไม่มีกงังวลไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้น ใจของท่านก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยที่นอกเลยจากนี้เนี่ยนิ่งเฉยๆจนกระทั่งใจนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวนใจก็เคลื่อนก็ไปสู่ภายใน ตกโสนไปสู่ภายในมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้วใสบริสุทธิ์กระดดดเพชรลูกที่จรละนายแล้วไม่มีลำดิเลยสว่างเหมือน ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าสายเย็ยนมันแสงจันในคืนวันเพ็ญมาพลอความสุขและความบริสุทธิ์ของใจทีจ่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิตใจทั้งนั้นนิ่งอย่างเดียวนิ่งไปเรื่อย ตแต่เบื้องต้นเลยจกนกระทั่งเรลลุอนุตละสัมมสัม,มุิยาณเป็นเบละล์สมมติเจ้าในข้าวก็ถึงกายธรมซ้อนเป็นชั้นๆเงินเข้าไปกระทั่งถึงกายธรรมกายสุดท้ายกายทรเป็นลักษณะเกตด,ดอกบัวทมูม ใสบริสุทธิ์ตั้งยเยาบนจอมกระมมุมที่เป็นลักษณะพิเศษบนประเสียนที่มีเส้นประศกและเส้นผมกอดเวเมนทักษิ้นนาวัดมุนขวาตามเข็มนาฬิการเรียงลายอย่างเป็นระเบียบ บนบวรากายที่ได้ลักษณะมหาบุรุษสวยงามมากในอรยาบทสมาธิกายของท่านจะใสใสเป็นแก้วถึงเรียกว่าพุทธรัทนะเป็นแก้วเป็นเพชรเลยยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ ใสบริสุทธิ์ทีเดียวขัดึงกายทำดีโดยหยุดใจนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกจากนี้เนี่ยเมื่อบรรุกกายทำกายสุดท้ายแล้ว วิชาและจรณะก็เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ทางดตาวิชาสามวิชาแปดอภิญญาหกปฏิสัมพิทาย,ยานสี่มีโมกแปดจรณะสิบพออะไรต่างๆเรานั้นเป็นต้นเป็นวิชาของพระสมมาสัมุทธเจ้า ของผู้ที่เป็นพระสมมาสมุติเจ้าแล้วท่านก็นำมาถ่ายทอดในผู้มีบุญทั้งหลายโดยสอนให้ทำอย่างที่ท่านทำท่านทำอย่างไรท่านก็สอนให้ทำอย่างนั้นดังนั้นเมื่อท่านบรรลุ อย่างไรผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่านก็บรรลุตามท่านอย่างนั้นอย่างพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็มีท่านอัญญาโกตัญญะได้บรรลุตามเป็นท่านแรกเป็นพยานในการตัรรุธรรมของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า ดวยวิธีหยุดใจนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ความสงสัยในเรื่องอะไรต่างๆก็หมดสิ้นไปจากใจใจกำลังเกลียงใสบริสุทธิ์แล้วก็มีอานุภาพมาก จิตของท่านบริสุทธิ์มีความสุขมากเพราะใจท่านหยุดท่านนิ่งสงบนิ่งอยู่ภายในจึงมีความสุขมากมีอานุภาพมากยิ่งบริสุทธิ์มากก็ยิ่งมีอานุภาพมาก เราเป็นประสาวกของพระองค์ท่านก็ต้องปฏิบัติตามรอยท่านฝึกใจให้หยุดให้หนิ่งเราว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวของเราและของชาวโลกทุกๆคนต่างแต่จะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นแต่จะรู้หรือไม่รู้ก็มีอยู่ จะหายสงสัยเมื่อเข้าถึงด้วยการหยุดใจของตัวเองให้นิ่งที่สูง,งกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่เราไปเรื่องหลักสำคัญทีเดียวสำหรับการเกิดมาในชาตินี้เนโดยเฉพาะหมฆะนาของเรามุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม อย่างน้อยต้องเข้าถึงพระธรรมกายในตัวถึงรัตนภายในถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในต้องเข้าถึงพุทธรัตนะคือพระธรรมกายในตัวต้องเข้าถึงธรรมรัตนะคือดัองธรรมได้อยู่ในกลางกายของพระธรรมกาย และข้าตังเขาถึงสังครัตนะที่ใยกลางดวงธรรมารัตนะนั้นสามอย่างนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราเซิงอ,อื่นนอกจากนี้ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเกิดกมาญาหนึ่งกระตังหาที่พึ่งตรงนี้ให้เจอเราจะได้อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยในชีวิตอยู่ตามลำพังก็มีสุขได้อบอุ่นใจได้มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจได้เป็นอยู่ได้โดยตัวของตัวเอง เรายังอยู่ในช่วงที่พอมีเลี้ยวมีแรงมีความแข็งแรงของร่างกายเราอยู่ก็จะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ยนปะร,ร,ระคับประคองใจให้หยุดนิ่งฝึกกันไปทุกวันให้เขาถึงที่พึ่งที่ลลึก ติดแท้จริงของตัวเราให้ได้ก่อนที่จะหมดเรี่ยวหมดแรงก็ <c oughs> ここจะต้องประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าเนี่ยให้เข้าถึงพระธรรมกายที่อยู่กลางกายในตัวของเราให้ได้จะได้มีที่พึ่งที่รละลึกคือเมื่อมีทุกข์ก็พึ่งนั้นได้ สุขก็อยู่กับท่านกลางพระธรรมกายไม่มีความทุกข์เลยมะสุขลน้นล้นเข้าถึงท่านได้จะอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยไม่เงาไม่ว่าเวมีแต่ความปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเป็นใหญ่อยู่ในตัวของโัวเองอิ่มเอ,อิบ บิกบานใจทั้งวันทั้งคืนทีเดียวเป็นสิ่งที่ควรอรลึกถึงนึกถึงคิดถึงให้ได้ตลอดเวลาเหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาวอย่างนั้นแหละนึกคิดกันตลอดเวลาในทุกอริยบทบนโลกทุกคนก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ต้องหาที่พึ่งที่ระลึกนี้ที่อยู่ในตัวของเรานี้ให้ได้ต้องประกอบความเพียรกันไปควบคู่กับภารกิจประจำวนันโดยไม่มีข้อแม,อม,อม่อ่องเงินขใดๆทั้งสิ้นเพื่อตัวของเราเองแล้วก็จะได้เป็นต้นแบบต้นแบบกับ ท,ทุกคนให้อยู่ใกล้เรานี่เป็นเรื่องที่สำคัญเดียวเ,ยวเพราะะนําเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสใสใจเย็นเย็นเราจะตรึกนึกถึงดวงใสยหยุดชะงกลางดวงใสใส หรือเราจะนึกถึงองค์พระแก้วใสๆอยู่ในกลางกายของเราก็ได้นะจ๊ะร้องกับปละคองใจให้หยุดนิ่งบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาสัมารหังสัมารหัง สมารังต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ